เปิดตัวเมนบอร์ดใหม่ต้อนรับ Intel Gen สิบสาม กับเมนบอร์ด ASUS แซด เจ็ดเก้าศูนย์ Series มีอะไรใหม่บ้างต้องไปดู เปิดตัวออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับ ซี พี ยู Intel Gen สิบสาม ของใหม่เลยนะฮะ บอกเลยว่าเป็น ซี พี ยู ที่กระแสมาแรงมากนะครับ แต่มี ซี พี ยู อย่างเดียวไม่ได้ ต้องมีเมนบอร์ดด้วย นี่เลยครับ ASUS เปิดตัวเมนบอร์ดใหม่รุ่นใหม่หลากหลายรุ่นในซีรีส์ แซด เจ็ดเก้าศูนย์ นะครับ ซีรีส์ Z นั่นก็หมายความว่ารองรับการ Overclock แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งฟีเจอร์ใหม่หลักๆนะครับ คือการตัดพอร์ต ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ออกไป และแทนที่ด้วยพอร์ต ยู เอส บี สามจุดสอง ทั้งหมดแล้วนั่นเองนะครับ รวมถึงรูปร่างหน้าตาความสวยงามที่จัดหนักจัดเต็มมาในเมนบอร์ดซีรีส์นี้ด้วยนะครับ ซึ่งเมนบอร์ดแต่ละรุ่นนะครับก็เปิดตัวออกมามีรายละเอียดแตกต่างกันไป มีอะไรใหม่ มีอะไรน่าสนใจรุ่นไหนมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ มาเริ่มกันที่เมนบอร์ดตัวแรกครับ กับนี่เลย ASUS TUF Gaming แซด เจ็ดเก้าศูนย์ Plus Wi-Fi ดี โฟร์ นะครับ เมนบอร์ดตัวนี้ครับเป็นซีรีส์ TUF นะครับ หน้าตาสวยถึกบึกบึนตามสไตล์ TUF ครับ bundle ที่ให้มานี่มีเสาสัญญาณ Wi-Fi ครับ สาย SATA สำหรับรูปร่างหน้าตาตัวเมนบอร์ดครับ ดำเข้มแข็งแกร่งอึดถึกบึกบึนตามสไตล์ TUF นะครับ ตัวเมนบอร์ดจะมาพร้อมกับ Socket แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับ รองรับไปทั้ง Intel Gen สิบสอง แล้วก็ Gen สิบสาม เลยนะฮะ ส่วน Heatsink มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่และดีไซน์ที่สวยครับ คลุมยาวไปถึงตัว Back ไอ โอ Panel เลยนะครับ นอกจากนี้ครับ แรมให้มา สี่ สล็อตเป็น แรมแบบ ดี ดี อาร์ สี่ นะครับสำหรับเมนบอร์ดตัวนี้ ถัดลงมาด้านล่างครับ นี่เลย แซด หกเก้าศูนย์ ไม่มีแต่ แซด เจ็ดเก้าศูนย์ มีมาให้ครับ มันคือ Q Release กดปุ่มตรงนี้ปุ๊บ การ์ดจอเด้งออกมาปั๊บ เราไม่ต้องไปเลื่อนสไลด์ตรงนี้ให้มันยุ่งยากนะครับ ถือว่าสะดวกมากๆในการถอดใส่การ์ดจอนะครับ นอกจากนี้เองนะครับ พอร์ต SATA ทางบริเวณนี้นะครับ มี สอง พอร์ต และด้านล่างตรงนี้ก็จะมีอีก สอง พอร์ต รวมไปทั้งหมด สี่ พอร์ตนะครับสำหรับพอร์ต SATA ส่วนของ Expansion Slot นะครับ ด้านบนสุดเลยมาพร้อมกับ พี ซี ไอ Express ห้าจุดศูนย์ แล้วนะครับ ส่วนสล็อตด้านล่างสุดเป็น พี ซี ไอ Express สี่จุดศูนย์ สล็อตยาวนะครับ ส่วนสล็อตสั้นแบบ หนึ่ง เอ็กซ์ ครับ ก็จะเป็น พี ซี ไอ Express สี่จุดศูนย์ แล้วก็ สามจุดศูนย์ นะครับ ในส่วนของ เอส เอส ดี เอ็ม ทู ครับ ให้มาถึง สี่ สล็อตครับ โดยจะมี Heatsink ทั้งหมด สาม สล็อต อีก หนึ่ง สล็อตตรงกลางจะไม่มี Heatsink นะครับ และด้านหลังครับ พอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ ตรงส่วนนี้จะไม่มี ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ให้มาแล้วนะครับ จะเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง ทั้งหมดเลย และก็ ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง นะครับ มาต่อกันครับกับเมนบอร์ด Prime แซด เจ็ดเก้าศูนย์ เอ Wi-Fi ครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่ออกแบบดีไซน์หน้าตามาล้ำมากเลยนะครับ ของแถมต่างๆครับ มีดังนี้สาย SATA ครับ สาย Wi-Fi ครับ Q Connector ครับ อุปกรณ์เสริมสำหรับเสียบสาย front panel ให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับรูปร่างหน้าตาเมนบอร์ดตัวนี้ครับ บอกเลยว่าดูแล้วเนี่ยมันชวนนึกถึงธีมอวกาศนะฮะ โดยหลักๆแล้วนะครับ ตัว Heatsink พร้อมกับตัว cover เนี่ยนะฮะ จะมีช่องใสๆบริเวณนี้นะครับ มองเข้าไปเนี่ยจะเห็นตัวพอร์ต ไอ โอ อยู่ภายในทำให้ดูมีมิติมากขึ้น รวมถึงการวาง detail รายละเอียดต่างๆ ทั้งตัว Heatsink บริเวณนี้บริเวณนี้นะครับ ยังกับ SpaceX มาเองเลยนะฮะ ในส่วนของ Socket ครับ แน่นอนว่า แอล จี เอ หนึ่ง พันเจ็ดร้อย รองรับทั้ง Gen สิบสอง และ Gen สิบสาม นะครับ พอร์ต แปด pin ซี พี ยู บริเวณนี้นะครับ สามารถเสียบได้ สอง ช่องเลยรองรับการ overclock ได้เต็มที่ รวมไปถึงสล็อตแรมครับ มาพร้อมกับ ดี ดี อาร์ ห้า แล้วนั่นเองนะครับ ถัดมาครับ Q Release ตัวนี้มีมาให้ครับ ปลดการ์ดจอแบบง่ายๆด้วย ส่วน Expansion Slot ครับ มาพร้อมกับ พี ซี ไอ Express ห้าจุดศูนย์ ที่สล็อต สิบหก เอ็กซ์ ด้านบนนะครับ สล็อต สิบหก เอ็กซ์ ด้านล่างเป็น พี ซี ไอ Express สี่จุดศูนย์ นะครับ รวมถึงสล็อต เอ็กซ์ หนึ่ง และ เอ็กซ์ สี่ นะครับ เป็นแบบ พี ซี ไอ Express สี่จุดศูนย์ และ สามจุดศูนย์ นะครับ นอกจากนี้ SATA ให้มา สี่ พอร์ต ถัดมาครับที่ตัว เอ็ม ทู นะฮะเขาก็จะให้มาถึง สี่ สล็อตเลยนะครับ รองรับ เอ็ม ทู เอส เอส ดี ได้ถึง สี่ ตัว และมี Heatsink ให้มาถึง สี่ ช่องนะครับ ถ้าเป็น gen เก่าจะมี Heatsink ให้มาแค่ สาม ช่องเท่านั้นนะครับ นอกจากนี้ครับ พอร์ตเชื่อมต่อ ไอ โอ Panel ด้านหลังครับ ก็จะมาพร้อมกับ ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง ทั้งหมดนะครับ ไม่มี ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ Audio Port เนี่ยเหลือแค่ สาม ช่องเท่านั้นนะครับ และก็ในส่วนของ Wi-Fi แน่นอนว่ามีเสามาให้ก็ย่อมรองรับ Wi-Fi ด้วยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าจะไม่มี Wi-Fi มาให้นะครับ และนี่ก็คือเมนบอร์ดเจ้า ASUS Prime แซด เจ็ด เก้า ศูนย์ เอ Wi-Fi ครับผม มาต่อกันที่เมนบอร์ดรุ่นนี้ครับ กับ อาร์ โอ จี แซด เจ็ด เก้า ศูนย์ เอ Gaming Wi-Fi ดี โฟร์ นะครับ ตัวนี้ขึ้นชื่อว่า อาร์ โอ จี ย่อมเป็นของดีไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ ตัวกล่องมาโทนสีขาวแบบนี้ครับ bundle ภายในก็ให้มาเสาสัญญาณ Wi-Fi Keychain Tag ลาย อาร์ โอ จี สวยๆ เท่ๆ แบบนี้เลยนะครับ ตัวเมนบอร์ดบอกเลยว่าดีไซน์เนี่ยไม่ธรรมดาครับ เขาดึงดีไซน์ character จากเกม Pac-Man มานะครับ ไอ้ Pac-Man ไอ้ตัวปากกรรไกรแงบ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 นะฮะ ถ้าใครนึกหน้าไม่ออกนะ ก็จะอยู่บนตัวเมนบอร์ดครับ มี detail เป็นจุดไข่จุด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 แบบในเกมเลย รวมถึงตัว Pac-Man ก็จะถูกซ่อนอยู่บริเวณนี้ครับ และรายละเอียดรอบๆเนี่ยจะมีหลายส่วนหลายสิ่งให้นึกถึงตัว Pac-Man ด้วยนะฮะ และเมนบอร์ดตัวเนี้ยสัมผัสแรกเนี่ยบอกเลยว่าหนักมาก คือ heatsink เนี่ยใหญ่นะครับ heatsink ใหญ่จะช่วยให้การจ่ายไฟแล้วก็การระบายความร้อนของภาคจ่ายไฟเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นนะครับ รวมถึงมีการเล่นตัว cover ใส มีไฟ อาร์ จี บี อยู่ภายใน โลโก้ อาร์ โอ จี มันจะดูโดดเด่นขึ้นมา บอกเลยว่าใครชอบความสวยงามเนี่ย อาร์ โอ จี เขาจัดให้แบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับสำหรับเรื่องการ overclock ครับ พอร์ตจ่ายไฟ แปด pin ซี พี ยู สอง พอร์ตครับ และ RAM ตัวนี้ยังรองรับเป็น ดี ดี อาร์ สี่ อยู่นะครับ ส่วน Socket แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รองรับทั้ง Gen สิบสอง แล้วก็ Gen สิบสาม นะครับสำหรับ ซี พี ยู Intel ถัดลงมาด้านล่างครับ ปุ่ม Q Release ปลดการ์ดจอเป็นสีขาวนะครับ ตัวนี้ก็มีมาให้เช่นกันนะครับ ถัดมาครับที่พอร์ต SATA ด้านข้าง ตรงนี้ลดลงมาเหลือเพียงแค่ สี่ พอร์ตเท่านั้นนะครับ ในส่วนของ Expansion Slot นะครับ ด้านบนสุดเลยก็จะมาพร้อมกับสล็อตยาว สิบหก เอ็กซ์ พี ซี ไอ Express ห้าจุดศูนย์ นะครับ ถัดลงมาด้านล่างสล็อตยาว สิบหก เอ็กซ์ อีก สอง สล็อตครับ จะเป็น พี ซี ไอ Express สี่จุดศูนย์ นั่นเองนะครับ ส่วนสล็อตสั้น หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ จะเป็น พี ซี ไอ Express สามามจุดศูนย์ นะครับ และในส่วนของ เอส เอส ดี นะครับ นี่มีมาให้เลยถึง สี่ สล็อตนะครับ แต่ละสล็อตก็จะมีตัว cover ที่เป็นตัว heat sink ให้มาด้วยนะครับ ดีไซน์บอกเลยว่าสวยงามมากๆ เรื่องความร้อนไม่ต้องห่วงเลย ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ ด้านหลังครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ Wi-Fi หก อี แล้วนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นตัวเก่าจะเป็น Wi-Fi หก ธรรมดานะครับ และนอกจากนี้นี่ลวดลายครับ โลโก้รูป Pac-Man ลาย Pac-Man ด้านหลังยังคงมีมาให้ เมนบอร์ดตัวนี้มาในธีมสีขาวเทา silver บอกเลยว่าสวยงามลงตัวนะครับ กับ อาร์ โอ จี Strix แซด เจ็ด เก้า ศูนย์ เอ Gaming Wi-Fi ดี โฟร์ ตัวนี้ครับ มาต่อกันที่เมนบอร์ดตัวนี้ครับ กับ อาร์ โอ จี Strix แซด เจ็ด เก้า ศูนย์ อี Gaming Wi-Fi ครับ ขึ้นชื่อว่า Strix นี่จัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับ เรื่องความสวยงามและ bundle แถมมาให้ครับ Keychain Tag ครับ ห้อยพวงกุญแจมีมาให้ฮะสีดำแดงสวยนะตัวนี้ แล้วก็สติ๊กเกอร์ อาร์ โอ จี สีน้ำเงินม่วง ดีไซน์นี้เก๋เลยนะครับ ติดตู้เย็นได้ และนอกจากนี้ครับ สาย SATA ยังคงมีมาให้ สอง เส้นนะครับ เสาสัญญาณ Wi-Fi ชุดค้ำการ์ดจอ และนอกจากนี้ครับยังมี fan holder นะครับสำหรับติดตั้งระบายความร้อนให้กับชุดแรม รวมไปถึงครับ fan holder ตัวนี้ไว้สำหรับติดตั้งพัดลมระบายความร้อนให้กับภาคจ่ายไฟด้วยนะครับ ในส่วนของตัวเมนบอร์ดครับดำดีดูดุดันตามสไตล์ อาร์ โอ จี ตัวนี้บอกเลยว่าแหมไม่ธรรมดานะฮะ เรื่องชุดระบายความร้อนนี่เขาให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มมากนะครับ Heat Sink คือใหญ่แล้วก็หนักมาก ใครที่เป็นสาย Overclock กลัวภาคจ่ายไฟร้อนไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ตัวนี้เอาอยู่แน่นอนนะครับ รวมไปถึงครับยังมี แปด pin ซี พี ยู ให้มา สอง สล็อตนะครับ และสามารถ Overclock ได้ด้วย Socket ครับ แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับ รองรับทั้ง Gen สิบสอง และ Gen สิบสาม สำหรับ ซี พี ยู Intel ส่วน RAM ครับ แน่นอนว่ามาพร้อมกับ RAM ดี ดี อาร์ ห้า แล้วนั่นเองนะครับ สุดขนาดนี้ต้อง ดี ดี อาร์ ห้า เท่านั้นนะฮะ ส่วนถัดมาครับ Q Release นี่ตัวนี้ cover ใสปุ่มสีดำเฮ้ยดูเก๋มากเลยนะเนี่ย พอร์ต SATA ครับ ด้านข้างตรงนี้มีมาให้ถึง สี่ พอร์ตนะครับ และในส่วนของ Expansion Slot ครับ บริเวณนี้มีมาให้ถึง สาม สล็อตครับ สล็อตบนสุดเป็น พี ซี ไอ Express ห้าจุดศูนย์ ส่วนสล็อตด้านล่าง สอง สล็อตครับ เป็น พี ซี ไอ Express สี่จุดศูนย์ นั่นเองนะครับ ในส่วนของ เอส เอส ดี ครับ ให้มาจุใจถึง ห้า สล็อตเลยทีเดียวนะครับ ทุกสล็อตครับ มี Heat Sink ระบายความร้อนแบบหนาๆให้มาหมดเลยนะฮะ แต่จุดเด่นอยู่ที่สล็อตหนึ่งครับ เป็น Heat Sink แบบมี Heat Pipe งอกขึ้นมานะครับ Heat Sink แบบ สอง ชั้นจะเอาเย็นไปไหน แต่บอกเลยว่าใช้ เอส เอส ดี แล้วเย็นกับเมนบอร์ดตัวนี้แน่นอนนะครับ และในส่วนของ Back ไอ โอ Panel บริเวณด้านหลังนะครับ ให้มาจุใจด้วยพอร์ต ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง ทั้งหมด สิบ ช่องเป็นแบบ Type A นะครับ และ Type C อีก สอง ช่องรองรับการเชื่อมต่อความเร็วสูงแบบจัดหนักจัดเต็มจุใจแน่นอนครับ รวมไปถึงครับ Wi-Fi เป็น Wi-Fi หก อี แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ เอ็กซ์ มาพร้อมกับ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ ด้วยนะครับ และเรื่องระบบเสียงนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ พอร์ต Audio เป็นแจ็คชุบทองมาพร้อมกับระบบเสียง Supreme เอฟ เอ็กซ์ นะครับ บอกเลยว่าใครเป็นเกมเมอร์บอร์ดนี้ต้องโดนครับ กับ อาร์ โอ จี Strix แซด เจ็ด เก้า ศูนย์ อี Gaming Wi-Fi ตัวนี้ครับ และตัวสุดท้ายครับกับพี่ใหญ่สุดเลยนะครับ มันคือ อาร์ โอ จี Maximus แซด เจ็ด เก้า ศูนย์ Hero ตัวนี้ครับ บอกเลยว่าขึ้นชื่อว่า Maximus เนี่ยต้องสุดแน่นอนนะฮะ กล่องดำแดงดุดันแบบนี้ bundle ที่ให้มาอลังการครับ มาเริ่มกันที่ตัวสติกเกอร์ก่อนเลยนี่สติกเกอร์เท่ๆดำแดงดุดันเช่นกันนะครับ ส่วนสาย SATA ครับตัวนี้ให้มาถึง สี่ เส้นนะครับ ในส่วนของเสาสัญญาณ Wi-Fi ดีไซน์เก๋ๆก็ให้มา หนึ่ง เสานะครับ และ fan holder ครับสำหรับระบายความร้อนให้กับชุดแรมก็มีมาให้เช่นกันนะครับ แล้วก็ Q Connector ครับต่อ front panel มีมาให้ ส่วน ดี วี ดี Driver ไม่มีครับ มีนี่เลยเป็น ยู เอส บี ที่ลง driver มาให้ในนี้ให้มาแบบเท่ๆ เก๋ๆเลยนะครับ และนี่ครับ Expansion Card สำหรับ เอส เอส ดี ตัวนี้รองรับ เอส เอส ดี ได้ถึง สอง ตัวนะครับ เสียบลงการ์ดตัวนี้แล้วเอาการ์ดตัวนี้ไปเสียบลงบนเมนบอร์ดนะครับ ใช้งานได้เหมือนการ์ดจอเป็น เอส เอส ดี เสริมเพิ่มความจุเข้าไปนั่นเองนะฮะ และที่ขาดไม่ได้ครับคือนี่ครับ Keychain Tag นะครับสวยๆเท่ๆจาก อาร์ โอ จี ครับและเรื่องความพรีเมียมไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เมนบอร์ด Maximus ทั้งตัวถูก run number เพื่อโชว์ความพรีเมียมครับ เมนบอร์ดตัวนี้หมายเลขอะไรดูที่นี่ครับ number สองสี่สี่ นะครับ สามารถขูดแถบตะกั่วด้านหลังแล้วไปล็อกอินลงทะเบียนเพื่อรับความพิเศษอะไรบางอย่างจากการ์ดตัวนี้ได้เลยเก็บให้ดีอย่าหายเพื่อโชว์ความเป็นพรีเมียมนะครับสำหรับใครที่ใช้ อาร์ โอ จี Maximus เท่านั้นนะครับ มาดูกันครับในส่วนของรูปร่างหน้าตาเจ้า อาร์ โอ จี Maximus ตัวนี้นะครับ เรื่องความสวยงามไม่ต้องพูดถึงเลยโคตรเท่นะครับ heatsink ระบายความร้อนขนาดใหญ่ สอง ตัวนะครับสำหรับระบายความร้อนให้กับภาคจ่ายไฟ และบริเวณ cover ตรงนี้ครับจะมีหน้าจอนะครับที่เขาเรียกว่า Colimo Light ครับจะเป็นหน้าจอแสงไฟ อาร์ จี บี ดูมีมิติตื้นลึกอยู่ภายใน เพิ่มมิติให้กับตัวเมนบอร์ดได้เป็นอย่างดีนะครับ ในส่วนเรื่องการ overclock ครับ หายห่วงเลยเขาให้ แปด pin ซี พี ยู มาถึง สอง พอร์ตด้วยกันบริเวณนี้นะครับ และนอกจากนี้ตัวซ็อกเก็ตเนี่ยเป็น แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ รองรับทั้ง Gen สิบสอง แล้วก็ Gen สิบสาม รหัส K overclock ได้ชิวๆ ในส่วนของสล็อตแรมทางฝั่งนี้ครับ รองรับแรมแบบ ดี ดี อาร์ ห้า ครับ แล้วก็ปุ่มกดต่างๆ มีทั้งปุ่ม power switch นะครับ และปุ่ม flex key นะครับทำให้เราสามารถใช้งานแบบลอยเมนบอร์ดไม่ต้องใส่เคสได้ ถัดลงมาด้านล่างหน่อยนะฮะ ตรงนี้จะเป็น Q release ครับ ซึ่งปลดการ์ดจอได้แบบง่ายๆเลย ส่วนถัดมาครับที่พอร์ต SATA มี SATA ให้มาถึง หก ช่องนะครับ ถัดมาครับที่ expansion slot นะฮะ มีสล็อตยาว สิบหก เอ็กซ์ ให้มาถึง สาม สล็อตด้วยกันนะครับ โดย สอง สล็อตบนจะมาพร้อมกับ พี ซี ไอ Express ห้าจุดศูนย์ นะครับ ส่วนสล็อตล่างจะเป็น พี ซี ไอ Express สี่จุดศูนย์ นะครับ ส่วน เอส เอส ดี เอ็ม ทู เขาจะให้มาถึง สาม สล็อตบนเมนบอร์ดนะครับ และใส่ได้เพิ่มเติมกับตัวการ์ดที่เขาแถมมาอีก สอง สล็อตด้วยกันนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเมนบอร์ดนะครับรูปร่างหน้าตาโดยรวมเนี่ยสวยงามสมกับความเป็น Maximus นะครับ และถัดมาครับที่บริเวณ Back ไอ โอ Panel กับพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆ ทางด้านหลังครับ ซึ่งบอร์ดตัวนี้ครับเขาก็จะมาพร้อมกับ ยู เอส บี สาม สามจุดสอง ให้มาถึง เก้า พอร์ตแบบ Type A นะครับ ส่วน Type C ให้มา หนึ่ง พอร์ตนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ เป็น Thunderbolt ถึง สอง พอร์ตนะครับ เมนบอร์ดตัวนี้มี Thunderbolt ด้วย รองรับการเชื่อมต่อความเร็วสูง รองรับ Display Port ผ่าน Thunderbolt ด้วย รวมถึงการเชื่อมต่อต่างๆ แยกย้ายได้อีกเยอะแยะมากมายสำหรับพอร์ต Thunderbolt นะครับ บอกเลยว่าให้มาถึง สอง พอร์ตเนี่ยเสียบกันได้แบบจุใจแน่นอนนะครับ รวมถึงครับ Wi-Fi เป็น Wi-Fi แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ เอ็กซ์ หรือ Wi-Fi หก อี นั่นเองนะครับ แล้วก็ระบบเสียง Supreme เอฟ เอ็กซ์ แจ็คทองรองรับระบบเสียง ห้าจุดหนึ่ง และ เอส พี ดี ไอ เอฟ ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มสำหรับเมนบอร์ดตัวนี้ ลองพลิกมาดูด้านหลังครับ เมนบอร์ดตัวนี้มี backplate ด้านหลังคุมมาให้ทั้งบอร์ดเลยนะครับแหมใหญ่โตอลังการบอกเลยว่าน้ำหนักเมนบอร์ดตัวนี้เนี่ยค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเมนบอร์ดซีรีส์ใหม่ แซด เจ็ดเก้าศูนย์ จาก ASUS ครับแหมบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มมาก โดยเฉพาะเรื่องความสวยงามนะครับ แล้วก็เรื่องพอร์ต ยู เอส บี ที่เป็น ยู เอส บี สามจุดสอง ทั้งหมดแล้วนั่นเองนะครับ ต่อไปนี้ครับเราก็ไม่ต้องกังวลและเรื่องการส่งผ่านข้อมูลผ่านพอร์ต ยู เอส บี นะครับ ไม่มี ยู เอส บี สองจุดศูนย์ มากวนใจอีกต่อไปแล้วนะฮะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับ แล้วใครสนใจนะครับ ก็มีให้เลือกซื้อมากมายหลากหลายรุ่น หลากหลายราคา ก็เลือกซื้อได้ตามกำลังทรัพย์ของเรา แล้วก็ความชอบของเรานะครับ ชอบจัดหนักจัดเต็มไป อาร์ โอ จี Maximus เลยนะฮะ หรือว่าชอบตัวเริ่มต้นเน้นใช้งานทั่วๆไป ดี ดี อาร์ สี่ ก็พอ ก็อย่าง TUF Gaming ตัวนี้ก็พอแล้วนะครับ โดยรวมนะครับสำหรับ เมนบอร์ด แซด เจ็ดเก้าศูนย์ จาก ASUS บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับก็เปิดตัวออกมาแล้วสำหรับใครครับที่สนใจก็อย่าลืมติดตามอัปเดตเพิ่มเติมได้ที่หน้า Website ของ JIB นะครับ และวันนี้ครับผมตั้นใต้โต๊ะคอมขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ